ในช่วงต้นปี เราทุกคนต่างมีความหวังที่อยากให้เกิดขึ้น บางคนอยากให้การงานมั่นคง บางคนอยากให้การเงินดีขึ้น บางคนอยากให้บ้านสงบ ความรักราบรื่น และบางคนแค่หวังว่าตัวเองจะมีพลังใจไปต่อในปีใหม่ได้ ปี 2569 นี้ หากคุณอยากเริ่มต้นชีวิตด้วยพลังดีๆ วันนี้ช่อง Faithology จะพาคุณไป 7 วัด 7 พลัง ที่เชื่อกันว่าช่วยเปิดเส้นทางใหม่ให้ชีวิต เดินหน้าอย่างมั่นคง พร้อมศรัทธา พลังใจ และความหมายที่งดงาม เราจะเริ่มต้นกันที่หัวใจของกรุงเทพ วัดพระแก้ว สถานที่ที่หลายคนเชื่อว่าให้พลังสูงเรื่องความสำเร็จและเกียรติ พระแก้วมรกตเปรียบเหมือนพลังแห่งความดีงาม ความตั้งมั่น และความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ หากใครรู้สึกว่าในปีที่ผ่านมา เหนื่อย ท้อ ถูกทดสอบจากงานอย่างหนัก ที่นี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีของปีใหม่ คำอธิษฐานง่ายๆ คือ ขอให้ข้าพเจ้าเดินไปบนเส้นทางที่ถูกต้อง มีผู้ใหญ่เมตตา งานก้าวหน้า มั่นคง และสำเร็จด้วยความสุจริต เริ่มปีด้วยแสงทองแห่งความสำเร็จ คือการประกาศกับโลกว่า ปีนี้เราจะกลับมายืนอย่างสง่างามอีกครั้ง
ถัดมาคือวัดไตรมิตร วัดที่ขึ้นชื่อเรื่องโชคลาภ เพราะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทองคำคือสัญลักษณ์ของความรุ่งเรือง ปีใหม่จึงนิยมมาขอพรเรื่องเงินทอง การค้าขายและธุรกิจ ถ้าคุณเป็นแม่ค้า นักธุรกิจ ฟรีแลนซ์ หรือคนที่อยากเริ่มต้นงานใหม่ในปี 2569 ลองตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้การเงินของข้าพเจ้ามั่นคง มีช่องทางใหม่ๆเข้ามา และทุกโอกาสนำพาความมั่งคั่งอย่างต่อเนื่อง เคล็ดลับเล็กๆ คือ การถวายดอกดาวเรือง ดอกไม้สีเหลืองทองที่สื่อถึงเงินทองไหลมา ภาพสีทองที่ได้จากวัดแห่งนี้ ช่วยให้เรารู้สึกมีกำลังใจขึ้นมากจริงๆ เมื่อพูดถึงความรัก หลายคนอาจนึกถึงที่นี่ วัดมหาบุตร หลายคนไปขอพร เพราะเชื่อว่าความรักที่แท้จริงควรได้รับการปกป้อง เหมือนเรื่องราวของพ่อมากแม่นาค ที่ผูกพันมั่นคงจนกลายเป็นตำนาน จุดสำคัญคือ ที่นี่ไม่ใช่การไหว้เพื่อความน่ากลัว แต่เพื่อความรักที่มั่นคง ปลอดภัย และได้รับการคุ้มครอง คำอธิษฐานที่เหมาะในปีใหม่คือ ขอให้ความรักของข้าพเจ้ามั่นคง มีความเข้าใจ มีความซื่อสัตย์ และพบความสัมพันธ์ที่ดีงามในเวลาที่เหมาะสม เหมาะสำหรับคนอยากเริ่มต้นรักใหม่ หรือฟื้นฟูความสัมพันธ์เดิม
ต่อมาเราจะชวนหัวใจให้สงบลงที่วัดบวรนิเวศ หนึ่งในวัดที่ให้พลังด้านสุขภาพกายใจ ปีที่ผ่านมาหลายคนเหนื่อยมาก ทั้งงาน ครอบครัว หรือแม้แต่ความคิดตัวเอง การได้เริ่มปีใหม่ด้วยการนั่งสงบสงบต่อหน้าพระพุทธรูปสำคัญในวัดบวร คือการชำระใจให้เบาสบายขึ้น คำขอพรที่เหมาะกับปี 2569 คือ ขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรง ใจสงบ และมีพลังที่จะก้าวผ่านทุกความท้าทายอย่างมีสติ วัดนี้เหมาะกับคนที่ต้องการพลังใจมากกว่าโชคลาภ เพราะพื้นฐานของชีวิตที่ดี เริ่มจากใจที่สงบนิ่ง วัดระฆังเป็นอีกหนึ่งวัดที่ขึ้นชื่อว่าทำให้ดังก้องเหมือนระฆัง ไม่ใช่ดังแบบเสียงดัง แต่ดังแบบมีชื่อเสียง เหมาะมากสำหรับคนทำงานสายครีเอทีฟ ผู้บริหาร นักเรียน นักศึกษา รวมถึงคนที่ต้องสอบต้องแข่งขันในปี 2569 คำอธิษฐานที่สื่อถึงพลังระฆังคือ ขอให้ปัญญาของข้าพเจ้าสว่างไสว ขอให้เกิดความก้าวหน้า และขอให้ชื่อเสียงของข้าพเจ้าปรากฏด้วยความตั้งใจที่ดีงาม เคล็ดลับเสริมคือทำบุญด้วยการบริจาคหนังสือ เพราะเป็นการส่งต่อความรู้ไปยังผู้อื่น พลังนี้จะย้อนกลับมาหาเราอย่างนุ่มนวล วัดต่อมา ชื่อวัดก็บอกอยู่แล้ว กัลยาณมิตร คือมิตรที่ดีงาม การมาไหว้ที่นี่ในช่วงปีใหม่ จึงเป็นเหมือนคำอวยพรให้ครอบครัวเราอบอุ่น มีความสามัคคี และเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ที่นี่เหมาะมากสำหรับคนที่มีแผนเดินทางไกลในปี 2569 ไม่ว่าจะเรียนต่อ ทำงาน หรือท่องเที่ยว เพราะวัดกัลยาโด่งดังเรื่องเดินทางปลอดภัย คำอธิษฐานที่เหมาะคือ ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้ามีความสุข เป็นมิตรที่ดีต่อกัน และขอให้ข้าพเจ้าเดินทางปลอดภัยในทุกเส้นทาง ในปีใหม่ไม่มีสิ่งใดสำคัญเท่าบ้านที่อบอุ่น สำหรับวัดสุดท้าย เราขอปิดท้ายด้วยพลังมหาเศรษฐี พลังที่เหมาะสำหรับคนที่อยากเสริมงาน เสริมเงิน และดึงดูดโชคใหญ่ให้เข้ามาในชีวิตปี 2569 คุณสามารถเลือกไปไหว้พระที่มีพระพุทธมหาเศรษฐีใกล้บ้าน หรือวัดที่มีชื่อขึ้นต้นด้วยคำว่าเศรษฐีก็ได้ เพราะวัดเหล่านี้เชื่อกันว่าให้พลังด้านความมั่งคั่งอย่างเต็มเปี่ยม คำอธิษฐานที่แนะนำคือ ขอให้ปี 2569 เป็นปีแห่งโอกาส ปีแห่งความสำเร็จ และความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้านของชีวิต วัดนี้จึงเปรียบเหมือนการปิดท้ายด้วยพลังใหญ่ เพื่อบอกกับตัวเองอย่างมั่นใจว่า เราพร้อมแล้วสำหรับปีที่ดีกว่าเดิม ในทุกปีใหม่ สิ่งที่เราต้องการจริงๆ อาจไม่ใช่แค่โชค แต่คือความหวัง ความศรัทธา และพลังใจที่จะพาชีวิตข้ามผ่านทุกความท้าทายไปได้ การไหว้พระไม่ใช่แค่พิธีกรรม แต่คือการให้หัวใจได้พัก ได้ตั้งต้นใหม่ และได้บอกกับตัวเองว่า ฉันพร้อมจะเป็นฉันที่ดีขึ้น ช่อง Faithology ขออวยพรให้ทุกท่านที่ฟังคลิปนี้ ให้ในปี 2569 เต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จ และปาฏิหาริย์เล็กๆ ที่เกิดขึ้นในทุกวัน